สวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงหมวยกันไหมคะ วันนี้นะคะหมวยจะมาลองเล่นแบบปกติ และก็เล่นแบบมีเทคนิคนะคะ ทุนเราก็จะมาหนึ่งร้อยบาท ทุนเท่ากันเวลาเท่ากันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเท่ากันหมดเบ็ดเท่ากันนะคะ เราจะมาลองดูว่าเล่นแบบปกติ จะได้ยังไงเล่นแบบใช้เทคนิคจะได้ยังไงไปดูกันเลยค่ะ รอบแรกนะคะ เราจะเล่นแบบไม่มีเทคนิคก่อนนะคะทุกคน ทุนหนึ่งร้อยบาทเบ็ดเก้าบาทนะคะ โอเค เราก็จัดไปเลยค่ะทุกคน อืม เปิดมาสวยนะคะทุกคน ก็ถือว่าสวยนะคะ เปิดมาแบบแตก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 ซ้อนกันสองครั้งนะคะทุกคน นี่จะเป็นการเล่นแบบว่าเห็นไหมคะทุกคนก็แตกอยู่นะคะ เปรียบเทียบให้ดูแบบให้เห็นเลยนะคะว่า เล่นแบบธรรมดากับเล่นแบบที่แบบ มีสูตรมันต่างกันยังไงอะค่ะสำหรับใครที่แบบสงสัยก็ดูนะคะ หรือว่าใครไม่เคยเล่นนะคะ ก็ลองเล่นได้นะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะทุกคน และคลิปอื่นๆหมวยก็จะมีแบบมีสูตรมีเทคนิคต่างๆให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วถ้าหากใครเล่นแล้วรู้สึกว่าอยากรับโชค อยากแจกได้แบบรางวัลดีๆอะไรนะคะ ทุกคนเข้าสูตรลับด้านล่างนะคะ ทุกคนเรามีท่านแค่ส่งสลิปเข้ามาในกลุ่มนะคะสลิปล่าสุดนะคะ ทุกคนสลิปการเติมเงินนะคะ ท่านก็จะลุ้นรับเงินรางวัลนะคะ เฉลี่ยรวมกันนะคะ ครั้งละ ห้าพัน บาทเลยนะคะ รวมมูลค่า ห้าพัน บาทเลยนะคะ ถ้ามีแจกยังไงเขาก็จะมีประกาศก่อนทุกครั้งนะคะ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วนะคะ กลุ่มนี้ก็จะแบบประกาศอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ มีสูตรมีเทคนิคดีๆนะคะ ให้สำหรับผู้ที่สนใจนะคะทุกคน โอเค นี่คือการเล่นแบบธรรมดาไม่มีสูตรนะคะทุกคน ทุนหนึ่งร้อยบาท ตอนนี้เหลือเหลือห้าสิบบาทแล้วนะคะทุกคน สล็อตโรม่าเนี่ยที่เอามาลองเล่นให้ทุกคนดูก็เพราะว่ามันแตกดีจริงๆนะคะ ทุกคนดูสิคะแตกคอมโบหนึ่งสองสามนะคะ มันแบบเชิงช่างเชิงช่างนะคะ ทุกคน ยิ่งถ้าเข้าโบนัสสามอันเนี่ยเราจะได้ฟันสิงโต โอ้โหทุกคนเห็นไหมคะ เรียงองุ่นห้าหน้าเลยเมื่อกี้เขาเรียกอะไรห้าช่องนะคะ สล็อตเนี่ยจะเล่นง่ายนะคะทุกคน เล่นง่ายแล้วก็ได้จริงๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะทุกคน และใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe อย่าลืมกดให้ด้วยนะคะ โอเค เรามาดูรอบนี้นะคะ เป็น อ่า ที่เราจะใช้เทคนิคนิดๆหน่อยๆนะคะ ว่ามันจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะทุกคน ทุนก็หนึ่งร้อยบาทเท่ากันนะคะ แล้วก็ bet ของเราก็จะอยู่ที่ เก้า บาทเหมือนกันนะคะทุกคน เห็น bet เขาข้างล่างไหมคะคำว่า total play นะคะ แล้วเราก็จะใช้ระยะเวลาเท่ากันนะคะ ก็คือประมาณ สองถึงสาม นาที ไม่เกินนี้แหละค่ะทุกคน เวลาเท่ากันนะคะ โอเค เห็นไหมคะ เราใส่ turbo mode นะคะ แล้วเราก็จะกด spin แต่เราไม่ได้ auto นะคะทุกคน เราใช้มือกดเอานะคะทุกคน โอเค เห็นไหมคะทุกคน อืม เวลาแตะมันก็จะแบบช่วงช่างช่วงช่างสะใจกว่านะคะ ทุกคนดูจากอ่าเปรียบเทียบกับเมื่อกี้นะคะ เห็นไหม เวลาใช้ turbo mode มันก็จะแตกดีกว่านะคะ อ่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ turbo mode ก็คือให้กดค้างไว้ อืมเห็นไหมคะทุกคน แตกสวยมากค่ะเมื่อกี้ เห็นไหมคะ โอ้โห ดูสิคะทุกคน มันแตกดีก็จริงนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่น bet ต่ำๆแบบเนี้ย มันอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเราเล่น bet แบบประมาณ สามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบห้า อะไรประมาณเนี้ย มันจะแบบ เวลาแตกนี่คือ โอ้โห แบบ combo หนักมากๆเลยนะคะทุกคน หมวยแนะนำนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้หมวยด้วยนะคะ หมวยมาเล่นให้ดูแล้วนะคะว่า แบบมีสูตรกับไม่มีสูตรต่างกันยังไง อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่าอาจจะไม่เชิงสูตรนะคะ อาจจะเป็นแบบเทคนิคนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย